ว้าวคุณครีมโหครีมหน้าเค้กเหรอเนี่ยลุงชอบโซยเหมือนกันนะสวัสดีค่ะลุง,งเงาอ้าวก็ยินดีต้อนรับกับสู้ครับจะเรียกว่าลุง,งเงาะก็เป็นชื่อของลุงเนาะลุงเงาะกิกก๊อกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ปด้าสิบประมาณนะ้รับหรือจะบอกว่า ตาก็ได้มีปัญหาสลับลุงนะแต่ลุงหรือตาก็หรือปู่หรืออะไรก็สุดแท้แต่ละชื่อนั้นเป็นเพียงสิ่งสมมุติแต่สิ่งสมมุติก็นํามาเป็นของกลางในการสื่อสารให้รู้กันแหละกันแหนะัหก็เป็นเพียงแค่สศพนามตัวหนึ่งเนาะโอเคเอาที่มันแน่แนกันเลยลุงเหงาใช้คือลุงเงาคขี้ก๊อ,อกนะโอเคนะครับเมื่อไปเชนก็ต้องบอกว่าฐานะที่ รู้จักกันผ่านจอการทักทายมาทักทายไปแล้วลุงก็ดูข้อมูลพระสมพรว่าเออมีคําว่ากดติดตามแน่นอนคนเราจะติดตามใครต่อใครเนี่ยเหมือนกับจะตามใครสักคนหนึ่งถือเป็นผู้นําถ้าเขาไม่มีดีอ่ะจะตามเขาไปทําไมวันนีอ้อะไรทํหนองนั้นพ่อแม่เราดีแล้วก็เดินตามพ่อแม่ ปู่ย่าตายายเราดีแล้วก็เดินตามปู่ย่าตาละยายเห็นไหมครับเพื่อนฝูงเราดีหรือเขาก็มีดีเดินตามเพื่อนได้เห็นไหมวันนี้ถ้าเป็นผู้นําที่ดีวันหนึ่งข้างหน้ามันก็จะพลิกกลับจะก,กลายเป็นผู้นําที่ดีด้วยเห็นไหมในหนึ่งก็บอกว่าตังผู้ใหญ่หมาไม่กัดโอเคนะมครับก็ขอให้เข้าใจในแนวทางนี้ในการดำรงำชีวิตต่อไป ในแต่นะที่ยังเยาว์วัยอยู่นะครับชนลุงมันเจ็ดสิบเจ็ดอัพเข้าไปแล้วโอเคเพราะฉะนั้นก็เลยมีประสบการณ์ตรงพอที่จะอะไรนะเล่าสู่กันฟังถ่ายเทกันนะครับยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลมีเดียนะครับเพราะฉะนั้นการใช้ภาษาสื่อสารกันนั้นบางคนก็ยังตีภาษาไม่แตกก็ใช้ภาษาผ่านหน้าจอ ก็กวนสังคมโดยรวมก็มีเราก็ไม่ว่ากันเพราะเขาอาจจะคิดไม่ถึงก็ได้แต่ฝั่งลุงเนี่ยลุงปรมนมลเรียบร้อยแล้วว่าอืมเมื่อเมื่อเมื่อภาษามันเป็นของกลางที่ใช้ในการสื่อสารหนึ่งประเด็นปัญหามันมีอยู่สามทัศนคติเห็นด้วยไม่เห็นด้วยแล้วก็เฉยๆเห็นไหมครับ คนไม่เห็นด้วยก็จะใช้ภาษาต่อต้านเข้ามา mm. ก็เรียกว่าบุญโลกบูลีสาะแล้วแต่แล้วแต่จะว่ากันนะครับแต่ลุงก็เฉยๆแล้วเข้าใจได้นะครับ mm. เมื่อไปเช่นนั้นก็ต้องบอกต่อไปว่าในต่อเมื่อนั้นก็ต้องบอกต่อไปว่าคนในสังคมทั้งหมดต้องคอยช่วยกันนะครับนะคนมีดีต้องช่วยคนที่ไม่มีดีคนรู้ต้องช่วยคนไม่รู้ คนแข็งแรงต้องช่วยคนอ่อนแออย่างนี้เป็นต้นถ้าเราวางใจอย่างนี้เข้าไปปุ๊บเราจะอยู่จุดไหนก็ได้สังคมโลกใบนี้มันก็น่าอยู่น่าอาศัยเพราะว่ามนุษอสัตว์โลกสัตสัตว์แหลกสัตว์สังคมนะภาษาเป็นสื่อกลางแต่ถ้าหากว่าไม่เข้าใจปุ๊บภาษาจะเป็นกำแพงกั้นกันทันทีรวมทั้งภาษาจะเป็นสื่อกลางให้เกิดการทะเลาะเบาแววงกันและกัน สำหรับลุงรู้เข้าใจเรื่องภาษาดีนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยใช้ภาษาเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกันอยู่รวมทั้งอากัปกิริยาของลุงมีลุงเป็นอยู่ในเรื่องของตามที่หนูติดตามมานั่นนะครับได้อะไรจากลุงกับคณะทํางานหนูก็ต้องรู้เองครับแต่เถะยังไงก็ตามก็เชื่อว่าสิ่งที่ลุงมีลุงเป็นแล้วลุงให้ก็เชื่อว่ามันเพียวมันบริสุทธิ์เพราะเสียงไม่ต้องมีการพูดจาคนให้สื่อสารได้คนนั้นก็ถือว่าเป็นคนที่มี สกยภาพส่วนตัวในการที่จะวินิจฉัยนู่นนี่นั่นได้ก็ถือว่าถ้าดูลุงตามตัวนี้แค่สวัสดีคัะลุงออกแค่นี้ลุงก็จะอ่านออกแล้วเออเป็นบุคคลที่อนาคตลุงบอกว่าเด็กเกินหลัง,ลงมกราคมปีสามเจ็ดเป็นมนุษย์กลุ่มพันใหม่คืออัจฉริยะนั่นเองนหนูก็น่าจะอยู่ในเกณ์นี้มากกว่าก็ยินดีด้วยอย่างยิ่งที่มารู้จักกัน กับลุงกับคานทำงานนะครับโอเคนะหวังว่าต่อๆไปก็แลกเปลี่ยนกันครับจบข่าวครับ